เปยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เลยจึงมีความขัดแย้งกัน คือความเห็นบ่ตรงกัน ผู้ละคนว่าจั่งซั้น ผู้ละคนว่าจั่งซี้ ก็ย้อนปัญญาพี่น้อง เพราะฉะนั้นบอดทางปัญญา จึงกระทำ ก็คำไปพ้อจั่งซั้นก็เลยไปความขัดแย้งกันดอกพี่น้อง เพราะว่าความเห็นมันสิเป็นคือกันหมด ธรรมชาติที่แท้จริงมันคือกันหมด จึงมีความคิดบ่ตรงกัน จะมีหลายความคิดหลายความกระทำพี่น้อง พระอริยเจ้ามันบ่มี เพิ่นบ่มี จึงมีความคิดบ่ตรงกัน จะมีหลายความคิดหลายความกระทำพี่น้อง พระอริยเจ้ามันบ่มี เพิ่นบ่มี ย้อนเป็นคนตาบอดนี่ล่ะ พระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นคนตาดีพี่น้อง เพิ่นได้มองเห็น มันแม่นตามความคิดของตัวเอง โดยบ่ฮู้ว่าธรรมชาติที่แท้จริงมันเป็นจั่งใด ครูบาอาจารย์เพิ่นเปรียบเสมือนคนตาบอดครับ ช้างนั่นคือจอมปลวก ผู้ละคนเนี่ยคลำไปถืกท้อง โอ้ ช้างนี่คือกระสอบปุ๋ย บ่ว่าแต่ภาษาใด มีความคิดจั่งซี้คือกันหมดพี่น้อง บัดนี้คนตาบอดคลำเสาเฮือนน่ะ จริงๆ แล้วมันก็แม่นอยู่ แต่มันแม่นคนละหม่องพี่น้อง มันบ่แม่น พี่น้องสิได้มองเห็นถึงความเป็นไปของธรรมชาติ ซุมื้อเนี่ยคนเฮายังเป็นคนตาบอดอยู่ คือบอดทางตรงกัน ผู้ละคนก็ว่าช้างคือจอมปลวก ผู้ละคนก็ว่าช้างคือกระสอบปุ๋ย ผู้ละคนว่าช้างคือ พี่น้องสิได้มองเห็นถึงความเป็นไปของธรรมชาติ ซุมื้อเนี่ยคนเฮายังเป็นคนตาบอดอยู่ คือบอดทางปัญญาพี่น้อง เพราะฉะนั้นบอดทางปัญญาจึงกระทำอยู่ แต่มันแม่นคนละหม่อง ต้นหัวช้างมันก็ ผู้ละคนคลำไปถืกขา โอ้ ช้างนี่คือเสาเฮือนเนาะ ผู้ละคนคลำไปถืกงวงมัน โอ้ ช้างเปยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เลยจึงมีความขัดแย้งกัน คือความเห็นบ่ตรงกัน ผู้ละคนว่าจั่งซั้น ผู้ละคนว่าจั่งซี้ ก็แล้วทั้งหมดนี่แหละ มันคือช้างอะพี่น้อง คือกระสอบปุ๋ย คือหยังนั่นล่ะ แต่คนเฮาเป็นคนบอดทางปัญญาพี่น้อง ก็เลยเอาไปตามความคิดอะพี่น้อง เถียงกัน ความเห็นบ่ตรงกันก็เลยได้เถียงกัน พอดีไปเถียงกันใต้ต้นบักม่วงพี่น้อง จึงมีความคิดบ่ตรงกัน จะมีหลายความคิดหลายความกระทำพี่น้อง พระอริยเจ้ามันบ่มี เพิ่นบ่มีความขัดแย้งกันหรอกพี่น้อง เพราะว่าความเห็นมันสิเป็นคือกันหมด ธรรมชาติที่แท้จริงมันคือกันหมด ตามความเป็นจริงน่ะ ตามความเป็นจริงทั้งหมด รวมทั้งหมดเลยเป็นช้างน่ะ รวมทั้งกระสอบปุ๋ย ทั้งเสาเฮือน ทั้งหยังละ ช้างพี่น้อง คนตาบอดนี่ อาจารย์เพิ่นให้ไปคลำเบิ่งช้างเบิ่ง เป็นโตจะใด ผู้ละคนก็คลำไปถึงหัว โอ้ ช้างนี่คือจอมปลวก ผู้ละคนเนี่ยคลำไปถึงท้อง โอ้ ช้างนี่คือกระสอบปุ๋ย เสาเฮือนน่ะ จริงๆ แล้วมันก็แม่นอยู่ แต่มันแม่นคนละหม่องพี่น้อง มันบ่แม่น เถียงกัน ความเห็นบ่ตรงกันก็เลยได้เถียงกัน พอดีไปเถียงกันใต้ต้นบักม่วงพี่น้อง ผู้ละคนคลำไปถึกขา โอ้ ช้างนี่คือเสาเฮือนเนาะ ผู้ละคนคลำไปถึกงวงมัน โอ้ ช้างนี่ พอไปคลำช้างเห็นบ่ตรงกันนี่ล่ะพี่น้อง ความเห็นบ่ ผู้ละคนคลำไปถึกขา โอ้ ช้างนี่คือเสาเฮือนเนาะ ผู้ละคนคลำไปถึกงวงมัน โอ้ ช้างตามความคิดของตัวเอง โดยบ่ฮู้ว่าธรรมชาติที่แท้จริงมันเป็นจั่งใด ครูบาอาจารย์เพิ่นเปรียบเสมือนคนตาบอด ความขัดแย้งกันดอกพี่น้อง เพราะว่าความเห็นมันสิเป็นคือกันหมด ธรรมชาติที่แท้จริงมันคือกันหมด นี่คือสากตำข้าวพี่น้อง ย้อนความคิดจั่งซี้ล่ะ แล้วทั้งหมดนี่แหละมันคือช้างอะพี่น้อง คือกระสอบปุ๋ยคือหยังนั่นล่ะ แต่คนเฮาเป็นคนบอดทางปัญญาพี่น้อง ก็เลยเอาไปตามความคิดอะพี่น้อง อย่างความคนเฮาเกิดมามีความดีใจเสียใจ ฮ้องไห้ คือกันหมดพี่น้อง บ่ว่าแต่ชาติใด ศาสนาใด เถียงกัน ความเห็นบ่ตรงกันก็เลยได้เถียงกัน พอดีไปเถียงกันใต้ต้นบักม่วงพี่น้อง ก็คลำไปพ้อจั่งซั้นก็เลยไปเถียงไปเถียงมา บักม่วงหล่นใส่หัว ก็เลยเกิดความทะเลาะเบาะแว้งกันเสมอ ครูบาอาจารย์เพิ่นเปรียบเปรยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เลยจึงมีความขัดแย้งกัน คือความเห็นบ่ตรงกัน ผู้ละคนว่าจั่งซั้น ผู้ละคนว่าจั่งซี้ ก็ย้อนตามความเป็นจริงน่ะ ตามความเป็นจริงทั้งหมด รวมทั้งหมดเลยเป็นช้างน่ะ รวมทั้งกระสอบปุ๋ย ทั้งเสาเฮือน ทั้งหยังล่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ก็ได้เวลาแห่งการฟังธรรม เถียงกัน ความเห็นบ่ตรงกันก็เลยได้เถียงกัน พอดีไปเถียงกันใต้ต้นบักม่วงพี่น้อง ความขัดแย้งกันดอกพี่น้อง เพราะว่าความเห็นมันสิเป็นคือกันหมด ธรรมชาติที่แท้จริงมันคือกันหมด ปัญญาพี่น้อง เพราะฉะนั้นบอดทางปัญญา จึงกระทำ จึงมีความคิดบ่ตรงกัน จะมีหลายความคิดหลายความกระทำพี่น้อง พระอริยเจ้ามันบ่มี เพิ่นบ่มี เถียงไปเถียงมาบักม่วงหล่นใส่หัว ก็เลยเกิดความทะเลาะเบาะแว้งกันเสมอ ครูบาอาจารย์เพิ่นเปรียบความขัดแย้งกันดอกพี่น้อง เพราะว่าความเห็นมันสิเป็นคือกันหมด ธรรมชาติที่แท้จริงมันคือกันหมด ปัญญาพี่น้อง เพราะฉะนั้นบอดทางปัญญา จึงกระทำนี่คือสากตำข้าวพี่น้อง ย้อนความคิดจั่งซี้ล่ะ อย่างความคนเฮาเกิดมามีความดีใจเสียใจ ฮ้องไห้ คือกันหมดพี่น้อง บ่ว่าแต่ชาติใด ศาสนาใด เถียงกัน ความเห็นบ่ตรงกันก็เลยได้เถียงกัน พอดีไปเถียงกันใต้ต้นบักม่วงพี่น้อง พอค่ำไปพ้อจั่งซั้นก็เลยไปแล้วทั้งหมดนี่แหละ มันคือช้างอะพี่น้อง คือกระสอบปุ๋ยคือหยังนั่นล่ะ แต่คนเฮาเป็นคนบอดทางปัญญาพี่น้อง ก็เลยเอาไปตามความคิดอะพี่น้อง เถียงกัน ความเห็นบ่ตรงกันก็เลยได้เถียงกัน พอดีไปเถียงกันใต้ต้นบักม่วงพี่น้อง คือจอมปลวกอีหลี แต่ตรงท้องมันก็คือกระสอบปุ๋ยอีหลี แต่มันแม่นคนละหม่องพี่น้อง รวบรวมอย่างความคนเฮาเกิดมามีความดีใจเสียใจ ฮ้องไห้ คือกันหมดพี่น้อง บ่ว่าแต่ชาติใด ศาสนาใด ช้างนั่นคือจอมปลวก ผู้ละคนเนี่ยคลำไปถืกท้อง โอ้ ช้างนี่คือกระสอบปุ๋ย คลำช้างพี่น้อง คนตาบอดนี่ อาจารย์เพิ่นให้ไปคลำเบิ่งช้างเบิ่ง เป็นโตจะใด ผู้ละคนก็คลำไปถืกหัว โอ้ ตามความเป็นจริงน่ะ ตามความเป็นจริงทั้งหมด รวมทั้งหมดเลยเป็นช้างน่ะ รวมทั้งกระสอบปุ๋ย ทั้งเสาเฮือน ทั้งหยังล่ะ เปยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เลยจึงมีความขัดแย้งกัน คือความเห็นบ่ตรงกัน ผู้ละคนว่าจั่งซั้น ผู้ละคนว่าจั่งซี้ ก็เลยเอาเว้า <coughs> นำเอาธรรมะของพระพุทธเจ้า มาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่า โดยเฉพาะมื้อนี้ เถียงกัน ความเห็นบ่ตรงกันก็เลยได้เถียงกัน พอดีไปเถียงกันใต้ต้นบักม่วงพี่น้อง นี่คือสากตำข้าวพี่น้อง ย้อนความคิดจั่งซี้ล่ะ บ่ว่าแต่ภาษาใด มีความคิดจั่งซี้คือกันหมดพี่น้อง บัดนี้ คนตาบอดคำนี่คือสากตำข้าวพี่น้อง ย้อนความคิดจั่งซี้ล่ะ ก็สิขอนำเอานิทานเรื่องคนตาบอดคลำช้างมาเว้าสู่พี่น้องฟัง เพื่อสิได้คลำช้างพี่น้อง คนตาบอดนี่ อาจารย์เพิ่นให้ไปคลำเบิ่งช้างเบิ่งเป็นโตจะใด ผู้ละคนก็คลำไปถึงหัว โอ้ อยู่ แต่มันแม่นคนละหม่อง ต้นหัวช้างมันก็เป็นช้างเนี่ย แต่ย้อนคนตาบอดบ่เห็นเนาะ คลำไปถึงหม่องหนึ่งก็ว่าคือจั่งซั้น